ครับสวัสดีครับอยู่กับร้านปอพาโชคนะครับวันนี้มีของมาให้ดูนะครับพี่ ฝาลีนะครับตัวแรงนะครับพี่ตัวนี้ทำมาใหม่ แรงกว่าเดิมนะครับพี่ นี่ดูงานนะครับงานที่ร้านประมาณนี้ นี่ใต้ฝานะครับหลังฝานิ่มนะครับพี่ นี่อ่ะ มันมีหลาย option นะพี่เวลาเล่นฝาลีเนี่ยมันมีทั้ง ลูกยางลูกแข็งลูกอะไรเงี้ยมันมีเลือกหลายแบบเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกยาง ลูกยางมันมีมา2เจ้านะครับไต้หวันนะพี่ให้ดูอย่างนี้แล้วกันอ่ะ อย่างนี้อ่ะ นี่นะครับพี่ให้ดูงานลูกนะครับพี่อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนี่อีกเจ้าหนึ่ง พี่ดูเองแล้วกันชอบตัวไหนนะครับพี่เห็นปะ ดูความใสดูความอะไรนี้ก็จะออกอันนี้หน่อยนึงนะครับพี่อันนี้ก็จะใสกว่าหน่อยนึงเลือกได้ แล้วแต่ option นะครับพี่อยู่ที่พี่เลือกลูกนะมันมีหลายเจ้าหลายราคานะครับพี่ นี่อ่ะเดี๋ยวผมกดตัวนี้ให้ดูแล้วกันตัวนี้เก็บไว้แล้วกัน อันนี้ตัวอย่างนะลูกนี่มันตัวอย่างให้ดูนะครับพี่เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วตามันเละนะครับพี่อ่ะกดตัวนี้ให้ดูนี่ตัวนี้ตัวท็อปนี่ มันใสนะครับพี่มันไม่ออกอมเหลืองไม่ออกอะไรนะครับพี่อ่ะ ดูนะครับวางกลางจานนะครับพี่ดูนะ กดให้ดูนะครับพี่พลิกปกตินะครับพี่ เดี๋ยวผมจะลองกดแค่ทีสองทีพอนะพี่เพราะว่าจะไปลองลูกอื่นอีกนะ นี่นะครับพี่พลิกไหวนะเนี่ยวางกลางจานพลิกไหวข้างๆไม่ต้องพูดถึงมันก็พลิกได้อยู่แล้วนะพี่ ต่อไปเป็นนี่อันนี้ก็จะ ย่อมเยาวมาหน่อยนึงนี่ อันนี้เป็นลูกแข็งเลยนะพี่แต่เป็นลูกแข็งตาตื้นนะครับพี่อย่างนี้เห็นป่ะครับพี่ เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาเราจะเล่นเนี่ย เราก็เล่นได้เห็นไหมครับพี่ เนี่ยกดได้เหมือนกัน ก็เป็น option เพิ่มมาอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับพี่ เพราะว่าฝาลีเนี่ยมันก็อยู่ที่เราเลือกลูกอีกนะครับพี่ option มันไปนะครับพี่เห็นป่ะครับพลิกได้ปกตินะประมาณนี้ ก็ลูกขุ่นก็เล่นได้อันนี้ปะลูกยาง ลูกมันจะเยอะๆหน่อยนะพี่ เนี่ยลูกยางมันพลิกอยู่แล้วพี่สบายมากไม่ต้องกลัวเนี่ยเราตั้งกลางจานเลย ชึบเนี่ยดู เนี่ย เห็นไหมครับพี่เนี่ยลูกยางมันพลิกอยู่แล้วปกติไม่ต้องกลัวลูกขาวพลิกง่ายครับพี่ เนี่ย แรงๆพลิกได้แน่นอนเพราะฝา ถ้าซื้อฝาแรงไปยังไงมันเล่นได้อยู่แล้วพี่จะลูกอ่อนลูกเบาอะไรก็เล่นได้อยู่แล้วไม่มีผลอยู่แล้วขอให้ฝามันแรงอย่างเดียวอะ ถ้าฝาแรงเบาเนี่ยโอเค ลูกไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่จำเป็น ลูกเราไปซื้อเพิ่มซื้ออะไรได้ตลอด อันนี้ปะนี่ลูกปะหน้านะพี่ปะหน้าก็ต้องพลิกได้อยู่แล้วปกติ อันนี้อะไร6 เอว ดูนะครับพี่ กดนะครับ เนี่ยปะหน้านะพี่ปะเต็มหน้านะที่ร้านจะปะให้เต็มหน้าอย่างนี้เลยนะพี่ เห็นไหมครับ ปะให้เต็มหน้านะ ไม่ได้ปะแค่ข้างๆให้นะครับพี่มันมองไม่สวยนะ เนี่ยเห็นไหมครับพี่กลางจานพลิกนะ เนี่ยครับปึ๊บ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับพี่ กลางจานพลิกนะ ฝาตัวนี้แม่เหล็กจับไม่ติดเนี่ยนะครับพี่เดี๋ยวผมตรวจให้ดู เก็บก่อนเดี๋ยวมันหลง กองไว้ก่อนอันนี้ตรวจแม่เหล็กให้ดูนะพี่ นี่นะแม่เหล็กขาวนะพี่ นี่นะ ดูมันดูดตู้นะพี่อ่ะพี่ดู เนี่ยถ้ามันดูดเข้าปุ๊บไปแล้วอันนี้ตรวจใต้ฝาดู เนี่ยครับพี่ เนี่ย ไม่ดูดนะพี่วิ่งได้นะ รูช่วงรูชาร์จเราทำเก็บให้สวยงามนะครับพี่ง่ายฝาตัดไฟนะครับ นี่ตัวนี้นะครับวงจรไทย อีกอย่างลูกค้าถามเรื่องน้ำหนักมาเดี๋ยว ผมไปหยิบกิโลแป๊บนึงนะพี่ ผมไปหยิบกิโลแป๊บนึง พี่ มาแล้ว ดูน้ำหนักนะครับพี่ เนี่ยน้ำหนักประมาณเนี้ย ยังไงก็ต้องหนักกว่าวัดดวงอยู่แล้วนะพี่หลักความเป็นจริงนะครับยังไงต้องหนักกว่าวัดดวงอยู่แล้วเนี่ย ช่างให้ดูน้ำหนักประมาณเนี้ย เนี่ยอ่ะกดปุ๊บเนี่ยดูเนี่ยอ่ะปุ๊บ เนี่ยน้ำหนักประมาณนี้ครับพี่ ก็จะประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าพี่ๆนะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับพี่ 0877530274 ร้านปอพาโชคนะครับขอบคุณครับ